สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็สิพามาเฮ็ดแนวหยอดข้าวโพดนะครับ หรือว่า เอ่อเขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ แจ๊บบ่แจ๊บหยอดข้าวโพด พอดีว่าเมื่อวานผมว่าอยากได้นะครับ อยากได้เราไปกดลองสั่งซื้อใน Shopee นะครับ เราไปเบิ่งราคา อุ้ยแพงครับ <laughs> ห้าหกร้อยนะครับ ผมก็เลยไปก๊อปรูปของเพิ่นมาครับ เรามานั่งวิเคราะห์เบิ่งว่ามันเฮ็ดจั่งใดก็เลยใส่ท่อ พี วี ซี แล้วก็พวกเศษเหล็กอิหยังที่เหลือๆนะครับเฮ็ดมันก็ได้ตามภาพนี่นะครับ ทดลองแล้วว่ามันใส่ได้อีหลีครับใส่ได้อีหลี มื้อนี้ก็เลยว่าสิพามาเฮ็ดเบิ่งนะครับว่าเอ่อวิธีการมันเป็นจั่งใดก็ติดตามจนจบได้ได้เลยนะครับว่าเฮ็ดงานเหล็กเขาควรสิใส่ถุงมือนะครับเดี๋ยวมันจะบาดนะครับแต่ที่ผมบ่มีครับระวังเอาเหล็กแบบนี้อย่าเพิ่งไปจับด้วยครับ <laughs> ใส่ครีมขีบเอามันห่อนครับ แล้วก็ผมสิใส่ลูกหมูนะครับลบลบคมลบเสียนมูนี่ออกอีกนะครับ แล้วก็สิเจาะใส่สว่านเจาะนะครับส่วนทอตัวนี้ผมก็สิตัดให้มันเป็นปากฉลามคือจังอ่าคล้ายๆกันนะครับ เพื่อที่จะเอาเอ่อตัวนี้มาประกบนะครับให้ย้ำพอแท้ลงไปมันสิแหลมๆนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมเอ่อถอดออกก่อนแต่ว่ามันสิจับยากหน่อยนึงเดี๋ยวผมสิตัดตัดตรงนี้เพื่อที่สิให้ตรงนี้เป็นด้ามจับแน่จังหน่อยกะวัดกากาเอาเลยนะครับเพราะว่าบ่ได้บ่ได้เฮ็ดขายนะเฮ็ดใส่เอง จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวครับ ตัวนี้ สามารถประกบกันแบบนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมสิใส่กระดาษทรายแต่งปากก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะบาดกัน เดี๋ยวผมก็จะเจาะ เจาะหูสองข้างนะครับ เพื่อที่ยึดเอ่อในตัว ตัวเหล็กกับตัวแผ่นเอ่อตัวทอ พี วี ซี ที่เข้ากันนะครับเนาะ แล้วก็ที่เอา เอ่อเจาะ เจาะหูเพื่อที่สิให้เป็นเป็นตัว ยึดหูสปริงหรือว่าเอ่อผมใส่ยางในรถนะครับตรงนี้ เป็นสองหูนะครับหนึ่งหมองนี้หูอ่าเดี๋ยวเห็นหูงูกับกล่องหมองนี้หูหนึ่งแล้วก็หมองนี้หูหนึ่งนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ ผมก็จะตัดออกตรงนี้ครับตัดตามรอยที่ผมขีดตัดออกกันยังเพราะว่า เวลาเข้าอ่าประกบกันเข้ากันจริงครับเวลาอ่าเข้างานนะครับตรงเนี้ยมันจะติด นะครับมันสิออกมาสีบ่ได้นะครับเพราะผมจะตัดตรงนี้ออก นะครับ นี่นะครับก็ ไปเจาะตามหูที่มาร์กไว้นะครับตรงนี้หูนี่สิใส่ยึด ใส่ยึดเข้ากับอ่าตัวทอ ส่วนหูนี่นะครับ ผมสิใส่เอ่อเป็นตัวยึด อ่าหนังยางหรือว่ายางยืดหรือสปริงนะครับโดยที่เสียวลวด มาผูกมามาอ่ามาคล้องไว้นี่นะครับคล้องไว้ตรงนี้แล้วเสียวยาง เคาะจากตรงนี้แล้วก็สิผมสิเอาเห็ดเอ่อ เสียวน็อตมายึดไว้ตรงนี้เป็นตัวตัวดึงนะครับเป็นเป็นเป็นตัวที่มันไอ้ ยางมันยืดขึ้นยืดลงนะครับเพื่อที่ ให้ตัวเนี้ยเนี่ยฮะ มองภาพออกว่า ให้มันดึงกลับนะครับเวลาเขาง้างมันจะดึงกลับอย่างนี้ นะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็ได้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็ยื้อ ลักษณะประมาณนี้นะครับเนาะ ตรงนี้เฮ็ดให้มันหลวมๆนะครับอย่าเสียเฮ็ดให้มันแน่นนะครับเพราะเวลาเขาสิใส่ อ่าหนังยางหรือว่าสปริงอ่าต่อจากตรงนี้ดึงขึ้นไปนะ มันจะได้ดึงง่ายๆนะครับถ้าเกิดมันง้างไปแล้วปุ๊บ ถ้าเกิดเขาโยกขึ้นมันสิดีดกลับจังซี่เนาะฮะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับมองภาพออกเนาะ หลังจากนั้นทางหลังมุงนี้นะครับ ก็สิเอาน็อต มายึดกับคออีกทอดหนึ่งนะครับ ที่ลักษณะนี้นะครับเพื่อที่สิเอา ไอ้คอท่อนเนี่ย ไปล้นไฟดัดให้มันโค้งๆครับดัดให้มันโค้งๆให้มันเป็นตัวค้ำนะครับ ให้มันเป็นตัวค้ำเพื่อที่ผ้าตัวตัวตัวนี้เปิดนะครับ นี่ฮะมันติดติดกับตัวนี้ ยึดไว้กับตรงนี้นะครับ แล้วก็ ล้นไฟดัดให้มันโค้งๆนะครับให้โค้งๆลงมาสิ นี่นะครับหลังจากที่ผมเจาะไส้แล้ว แล้วก็ เอาไปดัดนะครับ มันที่ใดประมาณนี้นะครับ เวลาประกอบเขาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ หลังจากประกอบแล้วนะครับมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ตัวนี้ผมเอ่อหยิบจากข้างในนะครับ หยิบหยิบจาก ข้างในนี่ นี่ครับ ส่วนเอ่อ หูนี่นะครับผมก็จะเอาเอ่อ ด้ามด้ามจับมาใส่นะครับ นี่ครับ เราจะเอาตัวนี้ ยางยืดตัวนี้นะครับ มาเกาะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเปิดออก ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ถ้าเกิดมันขาดทั้งหมดเปลี่ยนได้ไหมนะครับก็ต้องหาซื้อสปริงยาก นะครับ แล้วส่วนตัวด้ามมองที่เขาสิหยอด อ่าข้าวโพดลงไปนะครับผมก็สิเอา อ่านี่ครับ ขวดโคกนะครับ เอามาตัดเครื่องตัดเครื่องออกแล้วก็ เอาตรง ข้อขวดมันมันสวมลงนี่นะครับแล้วก็สิหา อ่าขอต่อสามทางที่มันเหลือนะครับเก็บด้ามจับให้มันยาวออกไปจังซี่นะครับไปไว้ ไว้ถ้าให้เขาได้จับจังซี่นะครับเนาะ นี่นะครับ ผมก็อ่าพอดีไปพอสามทางมันเหลือ มันมันเหลือแล้วครับมันมันแตกแล้วครับ ผมไม่ได้ใส่ก็เลยเอา ซื้อมาเห็ดด้ามจับนะครับ แล้วก็สิตัดอ่าขวด เป๊ปซี่นะครับ เอามาอ่า เอามาต่อเข้าตรงนี้นะครับ เพื่อที่ให้เป็น อ่าหมองไว้หยอด หยอดเม็ดข้าวโพดนะครับ พอดีครับ พอดีเลย ประมาณนี้นะครับเนาะมีตามจับแล้วก็ เดี๋ยว ผมจะเอาตัวนี้นะครับ มาต่อ มาต่อเขาครับเอ่อตัว ตรงนี้นะครับ เอ่อ ต่อจุดไหน อย่างนี้ขอต่อก็ดีครับ โอเค ต้องมาวัดให้ระดับพอดีนะครับ เพื่อที่ สิบ่ให้ ในก้มหรือว่า อ่าถ้าเกิดสูงเกินไปมันก็สิบ่ดีนะครับ ถ้าเกิด เตี้ยต่ำเกินไปสั่นเกินไปเขาก็สิได้ก้มนะครับมันสิปวดหลัง นี่นะครับ เดี๋ยวมาลองหยอดกันนะครับ ผมบ่มีเม็ดข้าวโพดเนาะ <laughs> เลยเอา หัวอาหารปลา ทายมือหนึ่งทายมือหนึ่งหยอดได้บ่เนาะเนาะ อันดับแรกนะครับเขาก็ เอาตัวนี้นะครับมาจับแทงลงไปแล้วครับแทงลงดิน นี่สีนะครับ อืมมันก็ อยู่ลักษณะนี้สีนะครับ แบบนี้ เขาก็ เอาเม็ดข้าวโพดหยอดลงไปอันนี้ผมลองหยอดไปหมดเลยเนาะ บ่ถนัด นี่นะครับ แล้วที่นี่เขาก็โยกโยกไปข้างหน้าครับ พอโยกไปข้างหน้าตัวนี้มันก็จะเห็นงานครับ นี่นะครับ ตอนนี้เม็ดข้าวโพดมันสิไหลลงมาหมดแล้วนะครับลงไปหูที่เขาเปิดออกมา ตัวนี้มันจะค้ำไว้ นะครับค้ำไว้ดีนะครับ หลังจากนั้น เขาก็ยกขึ้นมันจะดีดกลับนะครับ แล้วเม็ดข้าวโพดมันสิไหลลงมานี่นะครับ วันนี้เขาเอาเท้าเหยียบไปเลยปิดซ้ำนี่ครับ แล้ววันนี้เห็นห้อยเก่าที่เขาค้ำไว้ตอนแรกครับเขาก็เอาดีแทงลงไปเลยแทงไว้ ครับแล้วก็หยอดเม็ดข้าวโพดอีกที่เก่านะครับ แล้วก็ค้ำไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ ก็ค้ำไปอีก แทงลงไปนะครับ นะครับก็ประมาณนี้เนาะ อ่า <laughs> มันก็จะได้ระยะเท่ากันทุกหลุมนะครับเนาะ ก็ ถือว่า ผมคิดว่าน่าจะโอเคอยู่แหละ เดี๋ยวสิ ฝนเขาตกสิไป ไถแล้วก็ลอกหยอดให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ ก็ดีก็ซื้อเขาเนาะครับซื้อเขาก็ ห้าหกร้อย อันนี้ก็เฮ็ดเอาโดย วัสดุเหลือเศษเหลือใส่ของเจ้าของ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะใครอยากเฮ็ดตามก็ลองเบิ่งได้นะครับมันอาจสิบ่งามบ่ มาตรฐานปานใดแต่ก็ ผมคิดว่า น่าจะใช้งานได้ดีนะครับ ตอนนี้ผมเฮ็ดไว้สองอันนะครับ อันอันนี้เป็นเหล็กครับ เพราะปีผมเฮ็ด พอไปพอ ด้ามเหล็กแป๊บนะครับ เก่าๆผมเลยเอามาตัดลองเฮ็ดเบิ่ง พี วี ซี ก็เฮ็ดได้คือกันครับ ครับประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวจังไดมีโอกาสสิ ถ่ายคลิปตอนไปหยอดให้เบิ่งนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ